วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตอนเย็นๆนะ เวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่งแล้ว ท้องฟ้ายังไม่มืดเลยนะฮะ ดูจากกล้องมันจะมืดกว่า ที่ตาเราเห็นนิดหนึ่ง จริงๆฟ้ายังไม่มืดเลยนะ เมฆเยอะแยะเลย ไปที่เขาสามมุกที่เดิมนะฮะ มาขี่จักรยานออกกำลังกาย ครับ เห็นไหมนะลิงเยอะแยะเลย นะฮะ ลิงเยอะมากเลยนะครับข้างบนหินนู่น อ๋อ เนี่ย สุนัขกับลิงที่นี่เขาอยู่ร่วมกันได้เนาะ เดี๋ยว ขี่ไปแถวแหลมแท่นนะแล้วก็กลับบ้าน สัปดาห์นี้ออกมาปั่นทุกวันเลย ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงกัน ดู ฝั่งนี้ฝั่ง เนาะแหลมแท่นนะ อันนั้นคือส่วนแหลมแท่นนะครับ แล้วก็ไกลๆกลางภาพนู่นภูเขาทางนู้นเป็น ศรีราชานะฮะ เอาละ กลับดีกว่า